สวัสดีครับ
อ้าวพอหนุ่มรูปหล่อเนี่ยวะเอ็งเอ็งมาทำอะไรครับ
มาซื้อกล่องรีเลย์ไฟเลี้ยวครับ
กล่องนี้
ครับ
กล่องรีเลย์ไฟเลี้ยว
โอ้โห อ้าว เดี๋ยวเอาไปเอามาทีมงาน
โอเค
ใช่อย่างนี้ไหม
ใช่ครับ
เอออ่ะโอเคอ่ะ
เท่าไหร่ครับ
ก็อันนี้อันแปดสิบบาท
นี่ครับนับมาแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยว้า ครบจริงไหมเนี่ย
ไปเติมเตียนมาเมื่อกี้
<laughs> ไปแย่งทานงานอะไรมา
งานศพครับ
โอ้วะ
รายการรายการ
สงสัยเองแย่งเขาหมดเลยคนอื่นสู้เองได้ไหมนี่
โอ้รายการเว้ยหนุ่ม
<laughs> ไอ้หนุ่มเองมั่นใจว่าครบไหมครับ
ครบครับ
เพราะว่าอะไร
ครับ
เนี่ยมั่นใจว่าครบนี่
ครบครับจอดน้ำเมื่อกี้ครับ
<laughs> ก่อนจะซื้อเองจอดนับก่อนนี้
ครับ
โอโอเค
thank you
สุดยอดสุดยอดเอาเดินทางปลอดภัยครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ครับ
มาหลังมาขออะไรเด้อ